โอ้ฝนตกหนักเฉยที่บ้านอะไรวะเนี่ย หัวแตกหัวแตกหัวแตก <coughs> หัวแตกหัวแตกหัวแตก อย่างน้อยก็ตายที่โรงพยาบาลวะ สวัสดีนะครับทุกคน ผมเข้ามาลองรถหน่อยครับ สวัสดีครับ
มันหมอน หมอน
เนวดีพี่
เอ้ ย
เนตอนนี้มันมี
โรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลฮัลโหล
คุยกับผมปะเนี่ย
คุยกัน คุยกับหมอนแป๊บนึงนะ
อ๋อ
หมอน ยายอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหมอน
สวัสดีดีได
สวัสดีครับ
อยู่ไหนอะ
นี่ได้ดื้อได้ได้รับ
ฝากเอารถมารับด้วยดิ
คุณเป็นใครครับเนี่ย
มีสามคน
เด่นดานดุงเดรับ
ครับ
อ๋อโอเค ผมชื่อกู๊ดนะคุณชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวสมอนมารับ
นี่ดู ดื้อดาดีดีโดรับ
อ่าถ่ายเลยอันนี้ของดีเลย
ดาดิดีโดเหรอ
อ่าของดีเลยนี่ของดีเลย
ดาดิดีโด ชื่อมีแต่ดอเด็กเหรอ
ได้ได้รับ
ไม่ใช่อีกต่างหากดาดิ
เขาลิ้นไก่เขาแข็ง
ลิ้นไก่แข็งเหรอเออดาดิใช่ไหมดาดินามสกุลดิโดเหรอ
นะดาดีดีโด
เออ
ได้ได้ดอกเหลียงแบบนั้นรับ
แต่ไม่ได้ออกเสียงแบบนั้นเหรอเออดาดิน่าจะ
คุณถาม คุณถามเรื่องทำไมเขาตัวเขียวดีกว่า
เออทำไมคุณตัวเขียวล่ะ
ดาดีดกดังดีดับ
ตบหนังหมีเลยเหรอ
เออ
ได้ได้ดับ ดกดังดีดับ
นี่ นี่
ตกถังสีถูกป่ะ
อ่าอาหูยของคนเก่งเก่ง
ดูดับดูดอด
อ๋อดาดิเดี๋ยวกลับมาเคลียร์เรื่องชื่อก่อนถ้างั้นผมมาถูกทางแล้วตกถังสีใช่ไหม
ใช่
ครับ
งั้นดาดิก็ โกกิ แป้งชุบ
ได้
อ่า
เหรอ
ได้ได้ดับ
การทางอาหารเลยทางอาหารถูกต้องเลย
อืม
ดิดูดูดกโดกระดับ
โอ๊ย
อ้าว
เดะ
เรียบร้อยเรียบร้อยหมอครับ
ดุยแล้ว
ที่ดูตายด่าเลยครับ
หมอครับ <laughs> เยนโดเดี๋ยวนะ อุ้มมามา
ครับผมรับช่วงต่อให้
อ๋อโอเค
อ่ะใครลง
เรียบร้อย
ลุงจัดการ
ดีครับหมอ
เรียบร้อย
อ้าว
สวัสดีครับ
โอ้โห
289
อยู่ดี
ง่วงนอนเหรอครับ
รีไอเวลารีใช่ไหมเดี๋ยว
ชีวิตกูมีแต่คนตาย
สวัสดีครับดุนดอ
จัดการให้ โอเคครับลุง
ดีแดดดุนโดนได้ดูดอบด้วย
เปล่าครับผม
บาโวบาโว
นี่ไงสมอนมาแล้ว
ดูแลเคสนี้แทนโอที
สมอน กูตาย
เรื่องความตาย
ดอน
ฝากหน่อยนะครับเตียงไหนดีครับสวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับลุง
กูตายสมอน
อะไรใครยังไม่ตายหนูยังอยู่ดี
อ้าว
กูด
อาหู
ทำไมเลือดเต็มตัวเลยอ่ะ
อาหูไม่เอาขึ้นเตียงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ครับสักครู่นะ
ลุงตกฮอสองรอบแล้ว
ขอบคุณครับ
ตาย
อ๋อโอเค
ลุงจะทำอะไร
จะทำเรื่องให้ครับสักครู่
ลุง
หนูไม่
ดา
อยากได้รถ
ได้แต่ง
ดิ
เต่า
อ่า
ดาดิโดบ
ก็เลย
ชื่ออะไรวะดาดิดาดิโดบ
แบบจะไปลงอีโคเกาะแต่ลงได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ตอนขากลับอะตาย
ตายเหรอ
ใช่
ได้รถเราได้รถไหมจะมาซื้อรถเหรอ
ตอนนี้ยังไม่ถึง ก็เลยอาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้
ดุยได้ดอนนะ
ลุงขาดเท่าไหร่อุ๊ย
อ๋อว่าน่าจะ whisper โทษโทษ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงค่อยมาเดี๋ยวลุงค่อยมาวันหลัง
ว่าน่าจะ whisper แล้วว่าโอ๊ฝากเคสไม่ได้ยินโทษที
ด่านไปไหนบ้าง
ลงใส่บีเลยลงไปใส่บี
ด่านก็ได้เหรอ
เมื่อวานได้ข่าวว่า <laughs> ได้ข่าวว่า
ขออนุญาตนะครับ
หนักเลยเหรอสมอน
จ้ะ
ดาดิดาดิโดบดาดิดาดิโดบ
ได้ดูดับด้าดาดอนดาดุกดาบเลย
ดาดิดาดิโดบชื่อ
ด้า
เมื่อวาน
อะไรวะโกกิ
ดาดอนดาดาดีได้ดกดูน
ไปจกปูนมีคำว่าจกปูน
ลุงรู้ไหมว่าหนูไปจก
เรียบร้อยนะ
มีคำว่า
ปูนเมื่อ
ครับ
จกปูนมีคำว่าจกปูนใช่ไหมเมื่อกี้มีคำว่าจกปูน
วานหนูโดนไปเท่าไหร่
ใช่
ได้แล้วดับดิดูด
ดกดูนถามพี่กู๊ดดิว่าพี่กู๊ดรวยไหม
ดิดูดวยได้ดับ
ด้วยอะไรสัตว์อะไรทำไม
เอา
ได้เด่น ดันด้าดาดี ดาดีดาบด้าดิดูดวยได้ดับ
ด้วยอะไร
ด้วยได้ดับ
ด้วยหน้าดิ
เออ โอ้โอ้มีเงินเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่
ดีเดินเด้าได้ดับ
เดินเท่าด้วยเด้อ
เดินเด้าด้วยด้วย
เอาละ หมอกูยืนเสพแล้ว
เด้าใดเดี๋ยวดับ
ก็เท่าด้วยน่ะด้วยก็คือด้วยน่ะ
แล้วด้วย
ไปละ
เท่าไหร่ดับ
แล้วมันจะแต่งแดกโดนด้วยแต่โดนดนน่ะ
คือถ้าด้วยเท่าไหร่นี่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะ
นอนหรือเปล่าครับ
ครับหมอ
เรียบโดย
เดียบดอย ยากิ
อืม
ดะ
เออถูกต้อง
ถูกต้องนะดิดูด
แล้ว
ดื้อดาดิดิโด
ดาดินามสกุลเลยนะ
ดิโด
ดีโด
ยากิมิโซะไม่ใช่
ไม่มี
เดือบแล้วเดือบแล้วนะ
ยากิ
สวัสดีครับคุณหมอ
ใบยังไงดีวะ
ยากิ
ใบยังไงดีวะ
มิโซะไม่ใช่มิโซะเหรอ
ภาษาใต้แปลว่าจิ๋ม
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยใบดีป่าวะ
เดี๋ยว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 
เหี้ย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรมาครับเนี่ย
นะ
เดี๋ยว
รู้สึกว่า ปวดหัวนิดหน่อยครับคุณ
โอ้
ยากิพี่หลวง
หมอ
พี่หลวงไม่พี่หลวงไม่ได้แปลว่าจิ๋ม
ดิโดดิโด
พอดีขับรถนานครับช่วงนี้
อ๋อ
อืม
โอเค
ยากิโทริ
ถ้าปวดหัวนิดหน่อยก็ยังดีครับ
ทีโร่
อย่าให้
ดีโดดิโด
ยากิทีโร่
สมองระเบิดเลยนะครับ
ไม่ได้นะดิโดดาดิดิโด
ครับ
ยากิ บีแดดอะไรวะ อิโนะอิโคะ
อ่าอีถูกแล้วอีถูกอี
เดิมแล้วเดิมแล้ว
ยากิอิ
อี
อิ อิโกะ
ดิโด
อิโค
แปลว่า โอ้
ดัวดอดาดับ
ดอดางอ๋ออีโซ
ดอดา
ดอดายะ ยะอี
ดอดา
อิโมะ
เออโอ้โห
ครับหมอเหมือนจะดีขึ้นแล้วครับ
ยากิอิโมะ
เรื่อง
โอเคครับ
ถูกต้อง
ได้แล้วดาม
ครับ
ถูกต้อง
อ๋อยากิอิโมะโอเคผมรู้จักคุณแล้วผมชื่อกู๊ด
ถูกต้องแล้ว
ครับขอบคุณ
นะโอเค
ครับ
ครับคุณหมอ
เดดูดาดามดาดาดุนดาดับ
ครับสวัสดีครับ
กู Goodsperm
ดูดาเดิม
ใช่
โอ้ฟังเก่งกว่ากูอีก
เต็มแล้วหมอผมครับ
อ่า
เดมได้ได้หมอตาตะดงด้วย
สักครู่ครับสักครู่
ดังนั้นดองได้อีรับ
ได้ดีดาบ
อ๋อ มีห่วงด้วยห่วงห่วงห่วงภาษาด้วย
อ๋อคุณหมอ
ครับ
หนูไม่กลับค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับหมอ
ครับต่อไปกันครับ
พบกันครับตบตันดาวดุนหนอตอนเดินบดีดับ
ได้เดินครับเดินดาบ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปลองรถกู๊ดกันอยากลองรถกู๊ด
บดีบดีผมยังไม่ได้ลองเลยผมไม่ได้เข้ามาเลยเอ้ยเป็นอะไรเดินอะไรขี้ติดเหรอ
ลองรถลอง รถ
สมอน
รถกู๊ดอะรถที่เรา
เปล่าหนูเป็นท่าเดินโดดดีดงไงพี่กูด
ปั่นจากไอเหมือนจักรยานไฟฟ้า
โดดดีดง
อ๋อ
เหลือนใดดา
ที่ดดีขับเมื่อกี้อ่ะ
เนาะโดดดักกระดานใดจ้า
อ่าไรไร ไร ไรเฮีย
นี่อันนี้โดดดองใดดับ
นี่รถของ
รถสมอนเปล่า
ป้าเอง
โดดดองดูนต้า
ป้า
เท่เท่ว่ะรถไรวัว
ได้ดัว
อ่ะเฮียโดนแย่งประตูจะต้องอ้อมมาขึ้นคนเดียวตรงนี้ ไอ้คู่นี้มันยังไงไอ้ลุง
<laughs>
ไปไหนลง
สภาจ้า
ไปสภาใช่ไป สมอนมียังรถไลท์อ่ะ
ดีแล้ว
ดีไหมดีไหมชอบไหม
เย้
ดีมากแต่ขับแล้วหูหนวกนะ
เอา
ไม่ดีเลยเลย
<laughs> มันแรงไง
ทำไมอ่ะ
ดูดวกด้วยเหรอ
ได้ นี่ไงของหนูจอดอยู่เนี่ย
ทำ
ลง
ฮะ
เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์หนูนะจอดอยู่นะ
จอดอยู่ไหน
จักรยานน่ะนั่นยังไงขวามือเนี่ย
ขวามือ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชมพูน่ะ
อ๋อ อ๋อทำสีได้ด้วยเหรอ
ใช่หนูไปทำสีมา
เช
ดุนดุงด้องในดำดี
แต่ว่าสีนี้ดีแล้วสีที่เขา original ไง
แล้วดิดูด ดูหนักดุงเดด้วยเหรอรับ
อ๋อพี่กู๊ดสนิทกับลุงเนอยู่แล้วน่ะ พี่กู๊ด
นี่เขา
ดูดยอด
รู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าพี่กู๊ดเพิ่งจะมารู้จักกับดาดิก็วันนี้แหละ
ได้ดันดีดอดึงเดินที่ดูดันดีเดือนดันดับ
เดี๋ยวหนูมานะหนูไปเอามอไซค์ก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่กู๊ดนี่เขาประธานสภาสูงสุดอีกคนนึงนะเนี่ย
เออแล้วว่าพี่ลุงเนเนี่ยเป็นประธานสภาสูงกว่าก็คือขั้นกว่าขึ้นไปอีก
คุณดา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  ด้านดัว
และยังเหลือเสี่ยออสที่เป็นประธานสูงริบลิ่ว
แต่ว่าทั้งหมดอะโดนควบคุมโดยคุณแยมโลเองอยู่
เดียดอท
เจอแล้วยังแอเรียมโล
เดอดี้แดมโดนด้าดับดับ
เดี๋ยวอันนี้ของใครเนี่ย
นี่
<laughs> ซื้อกดซื้อพร้อมกันเนี่ย
เฮ้ย เอาเหรอ ของผมมั้งอันนี้ เฮ้ยยังไม่ได้เอาคีย์เลยอะต้องกดเพลงมา ข้างกุญแจเรียบร้อย
ไม่มีอ่ะ
แอบทำไมอ่ะ
ไม่มีอ่ะอ๋อต้องเบิกมั้ง มีปะวะ
โดนเลยนะ
ดาดีดัวโดนดงดีแดงดงดูน
อ๋อ หลับนานแล้ว
ดับดูหนูดับ
ใช่ เทพแขกเทพแขกหลับอยู่
โดเดดาดีดาไดไดแล้ว
ว่า
เอาดิลองดิ
โดนไม่ได้เลยอุ้ย เฮ้ย
ดาฮู
ทำไมมันหมดเร็วจังอ่ะ เดี๋ยวนะ อะไรวะเพิ่งออกมาจากหมอเมื่อกี้เอง
โดดแดงด้างเลย ดุนดุนดุงดุนดุงโดกดุนดุง
เฮ้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยแรงอยู่แรงอยู่
ดุนดุงโดดโดนดูเดวได้เหรอ
ตอนเนี้ยแบบตายอ่ะ อุ๊ยมีทุกคนเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เป็นแก๊ง
ให้
ได้
จักรยาน
ดาดิลอง test ดูไง
ไฟฟ้า
โดดแดงด้าเลย
อ๋อ ของดี
เอ๊ะ
และดื่มใดดวกดันด็อกด้วย
รถจริงไปส่งบ้านลุงเนยังนะครับยังใช่ป่ะ
ยังเดี๋ยวผมรอเลยผมรอถ่ายงานเลย
อ่า ได้เลยเลย
โอเค
จัดให้
อ๋อ
ดาดีได้ด้อยเดอที่ดูเลย
อะไรนะ
ดาดิไม่ค่อยเจอพี่กู๊ดเลย
ได้แล้ว
ปกติแล้วพี่ไม่ได้มานะครับเจอก็แปลกแล้ว
แดงด้าดอนนี้ได้ดาได้ดงดาดี
โอ้ยต้นมะพร้าว เทสรถหน่อย จัดไป ยกล้อเพิ่มเร็ว แด่แด่ หุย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  เชี่ยวิ่ง104เลยเนี้ย105โหในเกมวิ่ง105ว่ะ โหเอาเรื่องเนี้ยแรงนะเนี่ย โอ้ยนั่นไงแล้ว แรงนะเนี่ย พังบอกเอ้าลื่นอีกลื่นกล้วยอีก ของจริงวิ่งได้ประมาณ55-60นะครับ ไปละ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  แรงแรงแรง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โอ้แล้วเงียบด้วยโอ้ยอดเลยว่ะ ไว้ขับตรวจงานครับโอ้ยนี่ไงล่ะขับตรวจงานนี่ไงเสา เอาละฮะใกล้แล้วฮะอีกทีเดียวไปแน่ฮะดูทรงแล้ว
ดาบลุง
ไอริไอริ เดี๋ยวลุงจะบินแล้วนะ คุณกู๊ดผมจะบิน
เฮ้ยบินด้วยดิ บินด้วย
ผมจะบินแล้วนะ เหรอ
ดินเนอร์เหรอ
ใช่ผมเข้ามาเทสรถเฉยๆเนี่ย
เดี๋ยว เออผมมีรถมารับตอนเที่ยง
อ๋อผมมีรถมารับเที่ยงครึ่ง
<laughs> อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอกันกู๊ดรถอย่างเท่
ได้เลยครับเจอกันดดีงั้นลาตรงนี้เลยนะ
บ๊ายบาย
ดาบดันเดอร์ดันดาบ
จ้าสมอนเจอกันพี่เนเจอกันนะพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สมอนเจอกันนะสวัสดีครับ
อ้าวลุงไปแล้วเหรอ
ดาดีดาบ
ใช่ลุงมีงานตอนเที่ยง
ได้ค่ะ
ไป
อ้าว ไม่ใช่เก็บตรงนี้เหรอ
ดาดีลิต้าดาวรวนไดดอดาดานี่นะ
อันนี้มันจุดพาวโถยบ้าเอ้ยเก็บตรงไหนวะรถลืม ก็แถวนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้เบิก จอดโกโก้ไว้ก็ได้
ดาวได้ดังไดดิ่งรักด่างดับเราได้ดาวดิ่ง รถเก็บดังใด
สีดำสีดำมันจุดเบิกไม่ใช่เหรอ จุดเก็บเหรอ อ๋อ จุดเดียวกัน
พี่กูทำไมรถมันเยอะจังอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ซื้อแล้วลองให้น้องดาดิเทสดูนะ
แต่หนูเก็บรถไม่ได้อ่ะ
นั่นน่ะสิสโต
เอาแล้ว
เก็บแล้ว บักมั้ง
เอารถหนูมีสองคันแล้วคราวเนี้ย
<laughs>
เอาเก็บไปได้
รถแด่มแดวด้า
ดาไดนะ
แด่มแดว
แจ่มแมวเหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ยฝั่งเริ่มเข้าใจกันแล้วโอเค
ดุยเด่งดังเดี๋ยวดำในดิดูดูโดกโดกดิแล้ว
ดิฟได้แล้วรถเก็บไม่ได้
ใช่ใช่เมื่อกี้เอารถไปเทสมาชนเสา หน้าหงายเลยเรียบร้อย
เยี่ยมเลย
ฟิล์มบอกเดินไปเก็บตรงเบิกมันน่าจะหน่วงอ่ะ
เดี๋ยวดาเดดดาดีแล้ว
ได้เลยดาดีเดี๋ยวเจอกันนะสมอนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่ปิวก่อน
ดาแพนเดอร์ดันครับ
เจอกัน
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่กู๊ด
จ้า
ตายดาดีเดี๋ยวได้
โอ้โห โยกโยก
ก็ได้แล้ว แล้ว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะฮะเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวทำงานก่อนเดี๋ยวมีถ่ายรายการครับเข้ามาลองดูว่า Ryde Culture เข้าเมืองแล้ว ขับดีเลยขับดีเลยเดี๋ยวให้สภาลองใช้กันดูนะว่าชอบใจไหม <coughs> พี่ป๊อปทำงานเหมือนกันตอนนี้งานกลับมาแล้ว อ๋อน้องดาดินี่ก็เป็นทีมลุงเนอ่ะ เออแกแต่น่ารักดีนะตลกดี เล่นยากนะน่ะ โอเคผมปิวก่อนเตรียมตัวทำงานก่อน นะครับเป็นการไลฟ์ที่สั้นที่สุดในรอบหลายเดือนนะครับ20นาทีจบ น่าจะกลางคืนนะครับเดี๋ยวคืนนี้ว่ากันเดี๋ยวมีถ่ายรายการช่วงบ่ายเสร็จน่าจะเย็นๆค่ำๆนะเดี๋ยวคืนนี้ลองมา test แก๊ง e-bike กัน นะเจอกันนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับช่องดาดีคือช่องอะไรอ่ะหรือไม่ก็ช่องสมอนก็ได้ <coughs> น้องๆเขาน่าจะ stream อยู่อะ ดาดิ stream ช่องไหนอะ ใครรู้ไหม ใครรู้ไหมใครรู้ไหม ถ้างั้นหลานลุงเนตอนนี้ก็จะมีใจรักใช่ไหมกับดาดิอ่ะ มีครอบครัวซะแล้ว ทีมช่องไหนครับ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะกันถ้างั้น เด็กเด็ก Channel ใน Twitch โอเค อ่ะว่างๆก็ไปติดตามน้องนะแล้วสมอนล่ะสมอนช่องไหน <coughs> เด็กเด็ก Channel เดี๋ยว ส่วนมากไป Twitch กันเยอะแฮะ อ่า ไอยูใจรักดาดิโอเค ครับ เด็กเด็ก Channel แล้วก็สมอนน้องสมอน ครับ อ่ะเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะ เจอกันนะฮะทุกคนสวัสดีครับ สมอน RTP NUT 18 RTP แล้วก็นัด18 ใน Twitch เช่นกันนะครับฝากด้วยทั้งสองคนนะครับเด็กเด็ก Channel แล้วก็ RTP NUT 18 นะครับ ใน Twitch นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและความรู้ เจอกัน ตอนกลางคืน สวัสดี บ๊ายบาย